สวัสดี นี่เกมใหม่ วันนี้ผมมาสอนแปลงร่าง ใครที่บอก ใครที่แม่งบอกว่าเสียงเพลงหายไปไหน กูจะไปกระทืบหน้ามึง <laughs> ยาวๆเราไปดู จะมาสอนว่าแปลงร่างไง เดี๋ยวผมตามตัวอย่างให้ดู สมมติ อ่าเลือกตัวนี้ แปลงร่างเป็นตัวนี้ มามา เดี๋ยวผมลองทำให้ดู อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวรอรอดูรอดู อันนี้โหมด เราจะมาบอกโหมดด้วย อันนี้โหมดต่อสู้ อันนี้โหมด มันไม่ตีเรา อันนี้โหมดสู้กับบอส อันนี้ดู อันนี้ เอาตัวรอดให้ได้ อันนี้ challenge แต่อันนี้ผมจะเล่นอันนี้กัน ไปเลย ส่วนอันนี้เลือกตัวละคร มาผมเลือกตัวนี้ก็จะจะมาไป ถึงแล้วถึงแล้ว อ่ะแปลงร่างเสร็จมันจะ แปลงร่างจนขีดมันเต็มแล้วมันก็จะกลายร่างอย่างนี้ แล้วมันจะใช้ skill skill หนึ่งต้องใช้อย่างนี้ skill สองก็ให้กดตรงนี้ย่อ แล้วก็แปลงร่างต่อ เดี๋ยวไปเลย